ครับสวัสดีครับผมตาทอนนะครับวันนี้มากับมีดพับยี่ห้อ Kershaw นะครับเป็นงานสำเนาจีนนะครับ Copy from China นะครับเดี๋ยวจะมาลองตัดให้ดูนะครับ เล่มนี้นี่ เป็นมีดพับกดปุ่ม auto นะครับดีด auto นะครับ แล้วก็ผมรับคมพิเศษให้แล้วนะครับผม เดี๋ยวมาลองกันดูนะครับ มาชมตัวกันก่อนนะครับผม ใบเป็นสีเงิน Stonewash นะครับผมมีโลโก้ auto Kershaw นะครับ ด้ามเป็นอลูมิเนียม anodize นะครับผม ก็จะขึ้นรูปคมกริบสวยงามนะครับ ขึ้นรูปออกมาสวยนะครับแล้วก็ ดำดำออกด้านๆนะครับผม ปุ่มกดนะครับผมใช้เป็นปุ่มกดเอานะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็มีโลโก้ที่คลิปเหน็บนะครับ Copy from China นะครับรุ่นมันก็คือ 7200 นะครับผม แล้วก็ ที่เขียนสเปค เหล็กมาเนี่ยเป็น Stainless Steel นะครับ CPM 154 นะครับ เราก็ว่าไปตามที่เขาระบุมาแล้วกันนะครับ ครับผมก็ พอดีมือนะครับพอดีถุงมือด้วยนะครับผม ได้อยู่นะครับ มาตัดกระดาษกันดูนะครับ จะตัด จับเบาๆบางๆนะครับผม โอเคคมกริบนะครับผมก็ ไม่ได้รับกับหินลับมีดนะครับก็ถูกระหนังหรือสะบัดกระหนังนะครับตรงเฉพาะที่คมนะครับผม มันก็จะคมกริบขึ้นมาเลยนะครับผม อันนี้คมพิเศษแล้วนะครับ ก็สนใจยังไงลองทักมานะครับเดี๋ยวผมจะ กดเปิดปิดให้ดูนะครับผม ปุ่มกดนะครับ ก็กดอีกมือหนึ่งก็ รวบใบเก็บลงมานะครับ เปิดก็กดปุ่ม auto นะครับก็กดปุ่มครับ เร็วแรงพอสมควรนะครับ อีกทีนึงก็กดเก็บนะครับ อย่างนี้นะครับผม ถ้าเรากดแรงไปเนี่ยมันจะฝืดนะครับผม มันจะออกมานุ่มนะครับแต่ถ้าเรากดนิดเดียวเบาๆ ครับผม โดนขาตั้งกล้องนะครับ เมื่อสักครู่นี้ เนี่ยกดแรงเป็นอย่างนี้นะครับ พอปล่อยมันก็จะขึ้น กลไกมันจะล็อกไว้ที่โคนใบข้างในนะครับผม ก็จะเป็นอย่างนี้ก็แสดงว่าตอนใช้ครับดึงออกมาปุ๊บ เหน็บนอกเหน็บในได้นะครับ สำหรับคนมือขวานะครับ เพราะว่าปุ่มมันอยู่นิ้วโป้งมือขวานะครับเนี่ย คลิปก็จะอยู่ด้านหลังอย่างนี้ถูกต้องแล้วนะครับ ก็จะได้เกี่ยวกับนิ้วที่เหลือไว้หน่อยนึง กดนะครับส่วนใหญ่ก็จะ กดนิดเดียวให้มันดีดเร็ว แล้วก็ปล่อย ประมาณนี้นะครับผม โอเคสวยนะครับผม ก็ใช้งานได้ครับใช้งานอเนกประสงค์ เหน็บได้ครับผมสนใจไงทักมานะครับ โอเคคมพิเศษแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวจะมีลงคลิปไปที่ Facebook YouTube Instagram TikTok อะไรพวกนี้นะครับผมก็ติดตามได้เบอร์โทรศัพท์ก็ตามนี้เลยนะครับผมสนใจยังไงก็ทักมาได้แอดไลน์ได้นะครับผม โอเคครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ เดี๋ยว ทิ้งรูปนี้ไว้ โอเคครับสวัสดีครับ